ผมสามารถทำให้คนลงเรียนกับผมเนี่ยต่อคนนะเป็นหลักหมื่นได้ตั้งแต่ตอนที่ผมยังถ่ายด้วยมือถือ บางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่มีอุปกรณ์ดีๆ พี่ไม่มีกล้องสวยๆแบบเควินพี่มาทำออนไลน์มันไม่โอเค มันไม่สมบูรณ์แบบ พี่จะทำได้หรือเปล่าคือผมเข้าใจนะว่า บางครั้งมันเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้น เพราะว่าเราเห็นคนที่เป็นมืออาชีพเยอะถูกไหมเราเห็นคนที่แบบเก่ง เราเห็นคนที่เฮ้ยเขาสามารถทำได้ดี แต่ทำไมเราทำไม่ได้แบบเขา ซึ่งผมจะบอกคุณได้เลยนะว่า อุปกรณ์อ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นในตอนเริ่มต้นขนาดนั้น หมายความว่าอะไร ถ้าคุณมีแค่มือถือของคุณ คุณสามารถที่จะมาทำออนไลน์ได้เลย นี่พูดจริงๆนะ คุณรู้ไหมว่าผมสามารถทำให้คนลงเรียนกับผมเนี่ยต่อคนนะเป็นหลักหมื่นได้ตั้งแต่ตอนที่ผมยังถ่ายด้วยมือถือ คือทุกวันนี้เนี่ยคือถ้าใครเห็นใน Facebook ของผมใช่ไหมภาพมันจะสวยมาก อันนี้คือผมใช้กล้องนะครับ ซึ่งมันก็ต้องมีการลงทุนนู่นนี่นั่น แต่ตอนที่ผมเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวให้ดูภาพเมื่อก่อนอะผมถ่ายนี่คือถ่ายจากมือถือจริง ๆ เลยนะ คุณเห็นปะนี่คือถ่ายจากมือถือเลย แล้วผมซื้อฉากมาอันนึงแบบไม่กี่ร้อยอะตอนนั้นเราก็เพิ่งเริ่มต้น แล้วก็ถ่ายกับมือถือ อุปกรณ์ก็ไม่มี มีแค่มือถือเครื่องเดียว มีแค่ผ้าแค่นั้นอะ จะไปซื้อฉากก็ซื้อไม่เป็น แต่ตอนนั้นก็มีคนที่มาลงเรียนกับผม พอสมควร แปลว่าอะไร คือสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าเนี่ยไม่ได้บอกว่าเฮ้ยตัวผมสามารถทำได้นู่นนี่นั่น แต่ที่ผมจะเล่าคือ ตัวคุณก็ทำได้เหมือนกัน